ผมว่าตอนนี้วงการวัวชนเริ่มจะเติบโตนะตอนนี้เป็นที่นิยมมาก
ครับ ครับ
เกษตรกรท่านไหนสนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาดูไงติดต่อเบอร์โทรส่วนตัวผมมาเลยครับ
ครับ ครับ ครับบอกเบอร์ได้เลยครับ ครับ
0985352261 ครับ
ครับผมยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องมา ชมฟาร์ม วัวชนนะครับนะที่ มีการเลี้ยงเป็นอาชีพนะครับที่นี่ เลี้ยงแม่พันธุ์วัวชนไว้ประมาณ50ตัวนะครับ และก็ มีแนวทางที่จะขยายการตลาดนะฮะขยายพันธุ์ขยายตลาดไปทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ครับขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อศิวัฒน์เจนวิวัฒนวงศ์นะครับหรือว่าชื่อทัศน์
ครับ ครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ทัศน์นะฮะพี่ทัศน์ที่นี่เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรอำเภอตำบลอะไรครับ
ใช่ครับ หมู่บ้านทุ่ง ไอ ท่าพญาใหม่
ครับ
ตำบล ตรงนี้มันติด อะไรนะ อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา
วันนี้ผมอยู่ที่สนามชัยเขตนะครับพี่น้องครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวันนี้ผมมาเยี่ยม
ใช่ครับ
ฟาร์มวัวชน
ใช่ครับ
นะครับพี่เนาะพี่ครับในฟาร์มตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัว
ตอนนี้แค่ประมาณ50กว่าตัวครับแม่พันธุ์และก็พ่อพันธุ์
ครับ พ่อพันธุ์กี่ตัวพี่
พ่อพันธุ์3ตัวครับ
พ่อพันธุ์3ตัวแม่พันธุ์อีกรวมทั้งลูกเล็ก
ใช่
เล็กๆด้วยประมาณ 50 โอ้โหแล้วพี่เริ่มมากี่ปีแล้วครับแบบนี้
50กว่าตัว เริ่มตรงนี้อยู่ประมาณ3ปีแล้วครับ3 ปีกว่าๆอยู่ที่ใต้ครับ
ครับผม ก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหนมาครับ อยู่ที่ใต้มา
อยู่ที่พัทลุง
ครับพี่มองยังไงถึง คิดว่าภาคตะวันออกหรือว่าภาคอื่นๆอาจที่จะ การตลาดของพี่เนี่ยถ้าจะเป็นไปได้เนี่ยครับถึงได้ย้ายขึ้นมาที่นี่พี่
ตอนนี้การตลาดผมว่ามันกว้างนะวัวชนเพราะว่าภาคเหนือมันก็มี
ครับ ครับ
ทางเพื่อนบ้านเราไม่ว่าพม่าหรือว่าลาวก็มีวัวชนด้วยครับ
ครับ ก็เลยคิดว่าแนวทางมันน่าจะเป็นไปได้
ใช่ใช่ครับ
ก็เลย นำขึ้นมาจากภาคใต้มาทำการตลาดที่นี่
ใช่ใช่ครับ
มีใครเป็นแบบอย่างไหมถึงได้ย้ายขึ้นมา
มันไม่ได้มีแบบอย่างอะไรครับแต่ว่าตรงนี้ผมว่าเหมือนกับจุดศูนย์กลางเราจะไปเหนือก็ใกล้แต่ลงใต้ก็ใกล้
ครับ อื ม ครับผม
เหมือนลูกค้าทางเหนือ
นี่ อ่า
จะมาซื้อก็ได้
ครับ
ทางใต้มาซื้อก็ได้
ครับทีนี้แนวทางการเลี้ยงเป็นยังไงบ้างพี่ <coughs>
มันก็เลี้ยงแบบ พวกวัวธรรมดาเนี่ยนะครับ
ครับ
กินหญ้ากินอะไรปกติ
ครับผมครับผม
พวกนี้มันไม่ได้กินยาก
ครับแล้วอาหารเสริมนี่มีไหม
มันก็มีบ้างครับเป็นช่วง
ครับ
แล้วก็จะฉีดยาทำวัคซีน แล้วก็อาหารเสริมนิดๆหน่อยๆเหมือนกับวัวทั่วไปครับ
เหมือนกับวัวทั่วไป เหมือนกับวัวสวยงามวัวขุนวัวอื่นๆพันธุ์อื่นๆเลย
ใช่ใช่ครับแต่
ดูแลรักษาเหมือนกันกินเหมือนกัน
เหมือนกัน กินเหมือนกัน
อันนี้อาจจะกินน้อยกว่าด้วยเพราะว่าตัวไซส์เล็กกว่าใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เลี้ยงยากไหม
เลี้ยงง่ายนะผมว่าเลี้ยงง่ายกว่าพวกบราหมัน
เลี้ยงง่ายมาก อืม
เพราะว่ามันแข็งแรงอ่ะ
ครับ
จะกินหญ้ายังไงก็ได้พวกนี้มันกินได้แต่ว่า
อืม
ดูปริมาณอาหาร
ครับ ครับ
ว่าพอไอพอต่อความต้องการของเขาหรือเปล่า
ครับ แล้ววิธีผสมพันธุ์ขยายพันธุ์ของเขาเนี่ยพี่ทำยังไงฮะ
ครับ แล้วผมมีพ่อวัวครับของผมจะมีพ่อวัว
อืม ครับ
แล้วก็น้ำเชื้อแต่ในส่วนของผมอะผมจะใช้พ่อวัวผสม
ผสมตัวพูดง่ายๆ
ใช่ผสมตัวผสมสดทุกตัว
ผสมเทียมมีไหมของพี่
ยังไม่มีครับตอนนี้
ตอนนี้คือผสมตัวทั้งหมดทุกตัวในฟาร์มนี้
ใช่ครับ
อืม
และตอนนี้ ทางประเทศเหมือน จีน
ครับ
ไอ้จีนไอ้ภาคใต้ของเขาอะแถวแถวยูนานอะก็มีวัวชนนะตอนนี้
อืม อืม
เพราะผมมองว่าตลาดตอนนี้มันเริ่มกว้าง
ครับ ครับ
กว้างกว่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนก็เป็นแค่วัวชนตามประเพณี
ครับ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรเสร็จก็เขา
อืม อ่า
เอาวัวมาชนกันจากทำไร่ไถนาเสร็จก็แค่นั้นเลยครับ
ครับ ครับผมครับผม
แต่ตอนนี้ก็ผมว่ามันเป็นเหมือนธุรกิจแล้วนะ
อ่า
ธุรกิจ ไม่ใช่เล็กๆแล้วตอนนี้ผมว่าใหญ่อะ
ซึ่งแถวทางภาคใต้เนี่ยมีความนิยมเป็นอย่างมาก
ใช่ครับ
ในกีฬาวัวชนนี้ใช่ไหมฮะเพราะว่าเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยก็คือ
ใช่ครับ
มีการสืบเนื่องประเพณีหรือว่า การชนวัวเนี่ยครับพี่น้องครับมาช้านานแล้วประมาณสัก500ปีได้นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณนั้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อย่างของพี่นี่ก็คือสืบทอดมาหรือเปล่าสืบทอดจากวงตระกูลต้นตระกูลมาไหมหรือว่าพี่
ไม่ได้สืบทอดผมแต่ว่าผมชอบแค่ความชอบในส่วนตัวใช่ครับ
มา อ๋อ โดยความชอบส่วนตัว ราคาที่พี่จำหน่าย
ครับ
ลูกวัวชนเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
ราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่พี่
ถ้าตัวผู้มันก็อยู่ที่สายเลือด
ครับ
ถ้าเหมือนพ่อ นั่นๆหน่อยก็ประมาณ35,000 40,000
ครับ
เริ่มสตาร์ทตรงนั้นประมาณนั้นครับ
อ่า ก็คือหย่านม
ใช่ครับยานมใช่ครับประมาณ 10 เดือน
จับได้เลย ราคาเริ่มต้นประมาณนี้
ใช่ครับ
แล้วอย่างแม่พันธุ์ถ้าเกิดพี่น้อง FC อยากสนใจอยากจะ ซื้อไปเลี้ยงบ้างเนี่ยพี่จำหน่ายตัวเริ่มต้นเท่าไหร่ครับแม่พันธุ์
ตอนนี้แม่พันธุ์ผมยังไม่ได้จำหน่ายครับ
ยังไม่เปิดราคา
ใช่ครับผมเปิดจำหน่ายแค่ลูกตัวผู้
คือพี่
ลูกตัวเมียผมยังเก็บไว้ผสมพันธุ์
อ๋อ จะเพาะพันธุ์ไปอีกเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่ครับ
อนาคตอยากจะได้สักกี่ตัวพี่
อนาคตถ้าว่า ถ้าว่าความต้องการเยอะผม
ครับ
ก็ยังบอกไม่ได้ตอนนี้แต่ผมตั้งไว้ประมาณ100แม่
ก็ไปเรื่อยๆประมาณ100แม่
ใช่ครับ
ครับผมครับผม ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับคนเลี้ยงวัวที่คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้
ใช่ครับ
น่าจะต่อยอดได้เพราะว่า
ใช่ใช่ครับ
กีฬาวัวชนเนี่ยกำลังมาแรงกำลังเป็นที่นิยม
ใช่ครับตอนนี้เป็นที่นิยม
แถวแถวภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือเนี่ย มีสนามชนบ้างหรือยังพี่
ตอนนี้ภาคเหนือตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะสนามสุโขทัย
โอ้เป็นสนามระดับมาตรฐานเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ตอนนี้เป็นกำลังนิยมอ่ะทางภาคเหนือตอนนี้สนามสุโขทัยไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีคนรู้จัก
ครับ อืม ครับผม อืมโดยส่วนตัวแล้วพี่เองก็ชนวัวด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ทำมากี่ปีแล้วพี่ไอวัวชนเอาวัวชนเข้าสนามเนี่ย
วัวชน เกือบ10 ปีแล้วครับ
เกือบ10 ปีแล้วเอาเรื่อง
ใช่ครับ
ขยายพันธุ์การเลี้ยงวัวชน จำหน่ายเนี่ยฮะ
ครับ
แนวทางแบบนี้พี่ต้นทุนมันเป็นยังไงบ้างค่าอาหาร
ค่าอาหารมันก็ไม่เยอะครับมันมีแค่หญ้าหลักปลูกเองครับ
ครับ ปลูกเองไหม กี่ไร่พี่
หญ้าหลักประมาณ30 ไร่
ประมาณ30ไร่
ใช่ครับ
พันธุ์อะไรครับผม
มีพวกนีเปีย
ครับ
พวกหญ้า ลูซี่
ครับ
ก็พวกอัตราตั้ม
อืมก็กินไม่ต่างกับวัวชนิดอื่นๆเลยพันธุ์อื่นๆเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วก็มีตอนนี้ผมก็เริ่มทำไอ้แพงโกล่า
ครับ เอาละครับพี่ผมขอดูแม่พันธุ์ตัวที่
ว่าจะไว้
ตัวที่พี่ว่าคิดว่ามันสวยในฟาร์มของพี่เนี่ย
ครับ ครับ
พี่บอกรูปลักษณ์อัตลักษณ์ของเขาหน่อยว่าจุดเด่นอะไรเป็นยังไงครับบวเรื่องแม่พันธุ์เนี่ยครับตัวไหนครับ
ได้ครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้เป็นของลังเป็นลูกของลังสาด
อ่า ครับ
ไอพ่อบ้าน
ครับ
หรือว่า3,000 รู
อืม
ทางภาคใต้เขาจะรู้จักหมดพ่อของเขา
อื
มันเป็นวัวสายเลือดดีแล้วก็ให้ลูกสวยให้ลูกเก่ง
ม ครับ ครับ
แล้วก็
เดี๋ยวพี่จุดเด่นของเขาคืออะไรตัวนี้
ครับ ให้ลูกดีครับ
ให้ลูกดีเขาให้ลูกกี่ตัวแล้ว
ให้ลูกเก่ง ให้ลูกมาประมาณ4 ตัวนะครับ
ตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้ประมาณ8 ปี9 ปีประมาณนั้นครับ
เนี่ยนะแต่ว่าเขาโตสุดได้แค่นี้เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อคือแบบแม่พันธุ์วัวชนเนี่ยจะตัวไม่โต
ตัวไม่โตครับ
อืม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  แล้วแม่เขาเป็นใครครับเนี่ยจำได้ไหม
แม่มันผมจำไม่ได้ว่าเป็นลูกตัวไหนแล้วตอนนั้น
อืม
แต่พักพวกผมแบ่งมาให้เก่งทุกตัว
แต่ว่าส่งลูกออกมานี่ สวยมากเก่งทุกตัว
ใช่ครับ
อ๋อ คือแบบดูแข้งดูขาดูเขาอะไรอย่างนี้ไหมพี่เวลาวิธีดูแม่พันธุ์
มันก็มีนิดๆหน่อยๆครับแต่ว่าวัวชนน่ะเขาต้องการสายเลือด
อืม ดูที่สายเลือดเป็นหลัก
ใช่ครับ เป็นหลัก
อ๋อ
บางตัวแม่ไม่สวยแต่ลูกออกมาเก่งก็เยอะ
ครับ อืม คือแบบสายวัวชนนี่น่าจะเข้าใจนะครับนะ
ใช่ครับใช่ครับ
น่าจะเข้าใจเลยแหละ
ต้องยึด
ไหนมีตัวไหนอีกพี่ที่อยากจะนำเสนอบ้าง
ต้องยึดในสายเลือด ตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวไหนครับ
อ่า นี่ตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้ก็เป็นลูกของ เซียนเมา
เซียนเมา
ใช่
ชื่อพ่อพันธุ์ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นลูกของเซียนเมาเป็นวัวจังหวัดตรัง
อ่า ครับ อืม
ไม่จะถ้าไปถามคน ไอในวงการวัวชนภาคใต้อะเขารู้จัก
ครับ
ใช่ครับแต่บางทีเหมือนเราไปภาคเหนือบอกว่าชื่อเซียนเมาบางคนเขารู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง
ครับ อืม อ๋อ
แต่เหมือนคนภาคเหนือถ้าเขาลงไปเคยไปดูวัวใต้
ครับ
เป็น10 ปีอะเขาน่าจะรู้จัก
ครับ ตัวนี้จุดเด่นของเขาคืออะไรพี่
ความสวยครับแล้วก็ร่างกาย
ใช่ไหม
เขาดีมาก
ผมก็ว่าอย่างนั้นเลยเนี่ยฮะ
ร่างกาย
เนื้อหนังเขาจะดีมากตัวนี้เนี่ยฮะค่อนข้างสมบูรณ์
ใช่ครับใช่ครับ กระดูก กระดูกเขาจะใหญ่
ครับเนี่ยฮะ ลำตัวดี
ใช่ครับ
เนื้อหนังดี เขาสวยนะพี่น้องนะ พี่วิธีดูตำหนิแม่งัวดูยังไง
แม่วัวตำหนิใช่ไหมครับ
ครับ
ตำหนิ
ถ้าพี่เห็นพี่จะไม่ซื้อเลยคืออะไร
มันแล้วแต่เราชอบนะผมว่านะ
เหรอ
วัวชนนะมันแต่ว่ามันจะยึดที่สายเลือดมากกว่า
ดูสายเลือด
ใช่สายเลือดสำคัญเลย
ดูสายเลือดเป็นหลัก
ใช่ครับ
ตำหนิก็คือแบบ ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่าไหร่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าไอ้ที่มันไม่ส่งทอดถึงพันธุกรรมเนี่ยถือว่าไม่ใช่ตำหนิอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ครับพี่ทัศน์ครับ
ครับ
คราวนี้ผมขอความรู้เรื่องของ ตัวผู้บ้าง
ครับ
อย่างสมมุติว่า พี่น้อง FC สนใจนะฮะอยากจะได้วัวชนสักตัวเนี่ย
ครับ ครับ
พี่จะแนะนำแบบไหนครับ
ขั้นตอนแรกเลยก็คือสายเลือด
ครับ
สายเลือดแล้วก็รูปร่าง
ครับ
รูปร่างดูว่าร่างกายยังไงจะเล็กจะโตยังไงแต่ว่า
ครับ ครับ
ไอตัวผู้อ่ะ
ครับ
มันจะสำคัญกับพวก ขวัญ
อืม
มันจะมีตำราอยู่
อืม
ของโบราณอ่ะมันจะเป็นมีตำราอยู่ของเขาการดู
ครับ อ
แล้วก็
ืม
อย่างที่สามคือวางแล้วก็ซ้อม
อืม
ใช่ครับ
อืม แล้วรูปร่างอะพี่
รูปร่าง แต่บางตัวสวยแต่ไม่เก่งกับก็มีแล้วก็บางตัวไม่สวยแต่เก่งก็มี
ก็มี อ่า กล้ามเนื้ออะไรพี่
กล้ามเนื้อมันวัวชนจะไม่ค่อยวัดกับกล้ามเนื้อครับใช่ครับ
ไม่เน้น อื มอืมอืมอืมโอ้เป็นความรู้อีกรูปแบบหนึ่งเลยนะพี่น้องนะ
ใช่ครับ
ก็คือ ตัวผู้ก็ไม่ได้เน้นที่รูปร่างลักษณะไม่ได้เน้นที่กล้ามเนื้อ
ใช่ ใช่
เน้นที่สาย
สายเลือดแล้วก็ มันสมองวัวชน
ของเขาเอง
ใช่ครับ
แล้วดูยังไงว่าวัวตัวนี้ ฉลาดชนเก่ง
ต้องนั่นแหละครับอายุเขาประมาณ3
พลิกแพลงเก่ง
ปีกว่าๆเขาจะซ้อมกัน
อ๋อจะไปรู้ตอนนั้น
ใช่ครับเหมือนไก่แหละ
อืมอืม
เหมือนไก่ชนอ่ะ
ครับ
จะเก่งไม่เก่งก็ดูตอนซ้อม
อ๋อครับครับครับ
แต่ว่าสายเลือดมันก็สำคัญ
ครับ อืม ไปดูกันตอนนั้นแล้ววัวที่เริ่ม ชนได้เนี่ยตั้งแต่กี่ขวบไปพี่
5ครับ5 ขวบ
ประมาณ 5 ขวบถึงเป็น10
ใช่ครับ เป็น 10กว่าปีก็มีบางตัว13
ปีเลยไหม
14 ปีก็ยังชนอยู่
ก็ยังชนได้อยู่
ใช่ครับ
อ๋อ อืม
แต่มันดูอยู่ที่การดูแลของเจ้าของ
ครับ ครับนี่เขากำลังเดินไปไหนครับพี่
ไปกินหญ้าครับปล่อยเข้าในป่าปาล์ม
อ๋อ อ๋อคือเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆอย่างนี้ก็จะปล่อยให้เขาออกไปเดิน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับออกไปเล็มหญ้า
คลายเครียด
ใช่ครับ
อืม เอาละครับพี่ครับทีนี้ผม อยากจะให้พี่ ฝากฟาร์มตัวเองแล้วก็ฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรบ้างครับ
ครับ ผมว่าตอนนี้วงการวัวชนเริ่มจะเติบโตนะตอนนี้เป็นที่นิยมมาก
ครับ ครับ
เกษตรกรท่านไหนสนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาดูไงติดต่อเบอร์โทรส่วนตัวผมมาเลยครับ
ครับ ครับ ครับบอกเบอร์ได้เลยครับ ครับ
0985352261 ครับ
ครับผมยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
ไม่ใช่24 ชั่วโมงยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านที่สนใจในการเลี้ยงวัวชน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
สนใจนำไปต่อยอดขยายพันธุ์
ใช่ครับ
โทรมาสอบถาม
ได้
นัดแนะวัน
ใช่ครับ
ทีนี้ฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรบ้าง
ตอนนี้ผมว่าเกษตรกรถ้า เหมือนราคาข้าวก็ต่ำ
อืมครับ
พวกราคายางราคาปาล์มต่ำ
ครับ
หันมาเลี้ยงวัวผมว่าตอนนี้เป็นทางเลือกที่ดีนะ
ครับ
ผมว่า วัวมันไม่ได้เลี้ยงยากหรอกมันกินแค่หญ้า
ครับ
แล้วก็ อายุเขาพอถึงพออะไรสมมุติว่าขายเป็นวัวชนไม่ได้ก็ขายเป็นวัวเนื้อยังได้เลยครับ
ครับผมครับผม นี่ก็คือเป็นอีกแนวทางอีกช่องทางหนึ่งวันนี้ขอบคุณพี่ทัศน์มากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่พูดจาภาษาวัว พาพี่น้องมาศึกษาหาความรู้กันในวันนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะฮะแก่พี่น้อง เกษตรกรแล้วก็พี่น้อง FC เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ